การบรรยายธรรมปาฏิโมกข์ของเรา ว่าในเรื่องเกี่ยวกับตัวกูของกู ไปตามเดิม และ กำลังบรรยายโดยหัวข้อ ว่าองค์ประกอบของความสุข ซึ่งมีอยู่หลาย หลายองค์ด้วยกัน การที่เราจะมีความสุข ตามความมุ่งหมายในพุทธศาสนาได้นั้น จะต้องมีความรู้สึกอิ่ม ทางกายอิ่มทางจิตอิ่มความดีหรืออิ่มธรรมนี่ ธรรมะนี่เรียกว่าความอิ่ม คือความ ผาสุกสะดวกสบาย ร่าเริงตามทางธรรม นี่ก็ความสุข ตามทางธรรม แล้วก็มี ถัดไปคือความแน่ใจ ว่าความเป็นอยู่ของเราถูกต้อง ไม่มีความชั่วไม่มีบาป ที่ทำโดยเจตนานี่เรียกว่าความแน่ใจ ว่าเราเป็นคนอย่างนั้น นี่ก็เป็นองค์อันหนึ่ง แล้วก็มาถึงความรู้สึก ว่าเราเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภัย สัตว์ทั้งโลกไม่มีเวรไม่มีภัยแก่เรา เรามีความรัก สัตว์ทั้งโลกหรือสิ่งที่มีชีวิตไม่มีจำกัดไม่มีประมาณ อย่างนี้เรียกว่าเป็นความรักสากล เป็นความไม่มีเวรไม่มีภัย ที่เป็นสากล ล้วนแต่เป็นองค์ประกอบของสิ่งที่เรียกว่าความสุขอย่างหนึ่งอย่างหนึ่ง ถ้ามีองค์ประกอบอย่างนี้ความสุขนั้นเป็นความสุขที่แท้จริง ขอให้ทบทวนไว้เสมออย่าให้ฟังแล้วแล้วไป ที่วันนี้จะพูดโดยหัวข้อว่า ความมีอิสรภาพ คำว่าอิสรภาพ เป็นคำที่ ชินหูกันมาก แต่ว่าความหมายมันจะเหมือนกันหรือไม่ถูกต้องตรงกันหรือไม่ ในที่นี้เราจะพูดถึง ความอิสรภาพ ตามหลักของธรรมะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพุทธศาสนา คำว่าอิสรภาพในภาษาชาวบ้านภาษาการเมืองภาษา คนธรรมดานั้นก็ไปอย่างหนึ่ง อิสรภาพในภาษาธรรมะหรือภาษาศาสนาก็ไปอย่างหนึ่ง แต่ในที่นี้เราจะรวบหมด ทุกชนิดของความเป็นอิสระ หรือที่เรียกว่าอิสรภาพ ฉะนั้นขอให้ กำหนดไว้ดีๆให้มันเป็นอย่างๆไปอย่าได้ปนกันยุ่ง ถ้าหากว่าเราไม่มีอิสรภาพแล้ว ไอ้สิ่งที่เรียกความสุขนั่นมันก็มีไม่ได้ แล้วองค์ประกอบของความสุขแต่ละอย่างละอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นนะมันเนื่องกัน หรือแท้ที่จริงมันมีความหมาย ที่เจือกันอยู่ที่เกี่ยวพันกันอยู่ เช่นคำว่าอิสรภาพเนี่ยก็ต้องหมายถึงจิตใจที่อิ่มที่แน่ใจที่เบิกบานที่ไม่มีเวรไม่มีภัยอะไรด้วยเหมือนกัน แล้วเราก็แยกออกมา ดูกันในความหมายเฉพาะของคำว่าอิสรภาพ คำว่าอิสระ ตามภาษาบาลีนั่นแปลว่าเป็นใหญ่เป็นเจ้าเป็นนาย แต่ในภาษาไทยมันมีความหมายเป็นอิสระคือเป็น ฟรีหรือเป็นอิสระ ไม่ได้หมายถึงเป็นเจ้าเป็นนายอย่างในภาษาบาลี ภาษาบาลีเขาหมายถึง เป็นเจ้าเป็นนาย เหนือสิ่งต่างๆจึงจะเรียกว่าอิสระ ภาษาบาลีก็เป็นอิสระภาษาสันสกฤตก็เป็นอีสวระคืออีสวน แปลผู้เป็นใหญ่เหนือสิ่งทั้งปวง อย่างนี้อธิบายไปตามตัวหนังสือ ไม่ตรงกันกับความหมายในภาษาไทย ความหมายในภาษาไทยเราใช้คำว่าอิสระไปตามเดิมแต่ไม่แปลว่าเป็นเจ้าเป็นใหญ่แปลว่า เป็นอิสระแก่ตัว คือ ไม่มีใครมาเป็นเจ้าเป็นนาย ต่างกันอยู่นิดหนึ่ง แต่ว่าโดย ข้อเท็จจริงแล้วมัน อันเดียวกันก็ได้ คือเมื่อเราเป็นเจ้าเป็นนายเหนือสิ่งต่างๆนะมันจึงจะไม่มีสิ่งต่างๆมาเป็นเจ้าเป็นนายเหนือเรา เราลองไม่เป็นเจ้าเป็นนายเหนืออะไรก็สักสิ่งมันก็จะมีสิ่งนั้นมาทับเราคือเป็นนายเหนือเราเราก็ไม่เป็นอิสระ นี่ดูจากตัวหนังสือก็ดูได้อย่างนี้ ก็ไม่มีอะไรมาเป็นนายเหนือเรา จะมาบังคับเราหรือมาอะไรก็ตาม นั้นอิสระนี่ก็เลย มีข้อเท็จจริงอยู่ที่ตรงว่าเรามันเป็นนายเหนือทุกสิ่ง แล้วก็ไม่มีสิ่งใดมาทำอะไรแก่เรา เรียกว่าอิสระ นี่ถ้าจะดูกันให้หมด ถ้าตามหลัก ที่จะใช้สำหรับพุทธบริษัท ก็ใช้แบ่งแยกความเป็นอิสระนี่ ออกเป็นสาม ระดับตามเคย ที่เรามักจะใช้ พูดอธิบาย สามระดับก็คือทางกายทางจิตทางวิญญาณ พูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกเรื่องระดับสามระดับนี้ ควรจะเป็นที่เข้าใจกันอย่างแจ่มแจ้ง พอออกชื่อถึงก็ให้มันเข้าใจได้ไม่ต้องอธิบายซ้ำๆซากๆนัก ทางกายหมายถึงร่างกายโดยตรงนี่ ทางจิตหมายถึงจิตที่สักว่ารู้สึกคิดนึกได้และเนื่องกันอยู่กับร่างกาย ส่วนทางวิญญาณนั่นเลยไปถึงเรื่องของสติปัญญาที่ถูกต้อง ทาง physical คือทางกายทาง mental นี่คือทางจิตที่เกี่ยวกันอยู่กับกายทาง spiritual นั่นคือทางวิญญาณ คำมันปนกันยุ่ง คำวิญญาณในที่บางแห่งหมายถึงจิตแต่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงจิต หมายถึงคุณสมบัติชั้นสูงของจิต เรียกว่าทางวิญญาณ spiritual ที่เราก็เลยได้อิสรภาพเป็นสาม ระดับอิสรภาพทางกายอิสรภาพทางจิตอิสรภาพทาง วิญญาณ อิสรภาพทางกายหมายความว่าร่างกายไม่ถูกอะไร กระทำเอา อิสรภาพทางจิตก็หมายความว่าจิตนี่ไม่ถูกอะไรกระทำเอา อิสรภาพทางวิญญาณหมายถึงวิญญาณไม่ถูกอะไรกระทำเอา ทีนี้อิสรภาพทางจิตกับทางวิญญาณนั้นใกล้ชิดกันมากบางทีก็รวมกันได้ แต่เพื่อให้เข้าใจชัดและแยกกันดีกว่า นี่เรา เทียบไปถึงโรค คำว่าโรค ซึ่งไม่เป็นอิสระซึ่งไม่ใช่อิสระถ้ามีโรคก็คือไม่เป็นอิสระ โรคทางกายจะปวดที่ร่างกายโรคทางจิตเกี่ยวกับระบบประสาท โรคทางวิญญาณเกี่ยวกับความ โง่ คนสบายดีทุกอย่างเลยมีความโง่ความหลงกิเลสอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างนี้เรียกว่ามีโรคทางวิญญาณ เป็นโรคทางกายไปหาโรงพยาบาลตามธรรมดาเป็นโรคทางจิตไปหาโรงพยาบาลโรคจิตหรือโรคประสาท ถ้าเป็นโรคทางวิญญาณต้องไปโรงพยาบาลของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะ นี่มันประกันความฟั่นเฟือหรือการกันลืม ที่อิสรภาพทางกาย หมายถึงไม่มีอะไรกระทำแก่ร่างกายในลักษณะที่มันไม่ เป็นปกติสุข มีมูลมาจากภายนอกก็ได้ภายในก็ได้ ภายนอกจะมันถูกจับขังหรือถูกทำร้ายถูกบีบคั้นถูกข่มเหง ร่างกายมันไม่เป็นอิสระ ทางภายในเช่นโรคภัยไข้เจ็บมันมาจับกุมเกาะกุม ร่างกายไม่เป็นอิสระ นั่นจากการที่จะมีอิสรภาพทางกายตามความหมายที่กว้างในทางธรรมนี่มันก็ต้อง มีอนามัยดี ร่างกายมีอนามัยดี อิสระจากโรค มันก็มีการเป็นอยู่ดีไม่มีการเบียดเบียนจาก บุคคลจากสังคมจากอะไรก็ตาม ทางกายเป็นอิสระไม่ถูกกักขัง